สวัสดีครับผมฟุก FuLuKu นะครับ คลิปนี้อยู่การเปิดกล่อง Black Getter Robo Devolution จากค่าย MJH นะครับ งานนี้เป็นงาน Copy จากจีนนะครับ โดยกล่องนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกล่องของเขาเลยนะครับ ซึ่งกล่องรอบๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแค่ ขีดคาดแดงอย่างนี้อันเดียวนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นสีดำนะครับตอนเอาเข้าบ้านก็ไม่ได้มีใครสงสัยครับว่ามันคือกล่องอะไรนะครับ เพราะทุกคนก็คงคิดว่ามันเป็นกล่องรองเท้านะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันเลยนะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีผ้าหนึ่งอันสองอันนะครับ แล้วก็มีแผง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นับ เอ่อ สิบสาม สิบสี่แผงนะครับ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม นะครับ มี สามสิบสาม แผงนะครับ เดี๋ยวต้องนับอีกทีหนึ่งนะ เพราะแผงมันเยอะมากนะ ผมนับแล้วลายตาครับ แล้วก็อันนี้เป็นคู่มือนะครับ ก็เป็นเล่มสีดำอย่างนี้เลยนะครับ การประกอบก็เหมือนกับ เอ่อ getter ตัวสีแดงนะครับ น่าจะเหมือนกันทุกส่วนเลย เพราะว่าตัวนี้มันก็ต่างกันแค่สีนะครับ แล้วก็ผ้าพันคอที่ให้มาอันนั้นอันหนึ่งนะครับ นอกนั้นก็คิดว่าน่าจะเหมือนเดิมนะครับ ด้านหลังก็เป็นการติดผ้าคลุมกับการติดปีกนะครับ มาส่องแผงกันสักนิดนึงครับ เริ่มจาก ส่วน หัวของ Getter Robo ก่อนเลยครับ อันนี้เป็นสีดำมาให้นะครับ ซึ่งทางงานเนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้เขาจะทำการแก้ไขใบหน้ามาให้มันคมชัดขึ้นนะครับ ก็เป็นอันนี้นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมก็รู้สึกว่ามันก็ดูเหมือนตัวสีแดงเหมือนเดิมเลย นะครับ แค่เปลี่ยนสีเฉยๆนะครับ รายละเอียดมันก็เหมือนเดิม ไม่ได้แก้ไขอะไรมาสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ รู้สึกว่าตาสีแดงเนี่ยเขาทำมาเล็กลงนะครับ ตัวเก่าเนี่ยตาสีเขียวเขารู้สึกว่าเขาจะทำมาใหญ่เกินนะครับ นี่เขาก็ทำสีมาให้แล้วด้วยนะครับเป็นสีเขียวนะครับสีทองสีแดงนะครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นเขานะครับเป็นเขาสีแดงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผ้านะครับซึ่งให้มาสองอันครับอันนึงเป็นผ้าพันคอนะครับก็ยาวน่าจะประมาณ ยี่สิบเซนได้นะครับ แล้วก็เป็นผ้าคลุมด้านหลังนะครับก็มีสองด้านนะเป็นแดงกับดำนะครับ ด้านในก็จะมีโครงเหล็กอยู่นะครับมันสามารถดัดงอได้ อย่างเงี้ยนะครับ มีโครงเหล็กอยู่ข้างในสี่อันนะโครงลวดอยู่ข้างในสี่อันนะครับ อ่าแล้วก็ผ้าพันคอนี้ก็มีลวดอยู่ข้างในเหมือนกัน ก็งอได้นะครับ อันนี้เป็นแผงตัว A นะครับก็เป็นส่วนของหน้าอกนะครับแล้วก็ตรงหัวไหล่นะครับเป็นแผงสีดำนะครับ ก็มีมาแผงเดียวครับในกล่อง แผง เอ หนึ่ง นะครับเป็นในส่วนของคมขวานนะครับให้มาสองอันนะครับสี่ชิ้นนะครับ อันนี้เป็นแผงตัว B นะครับเป็นแผงสีดำนะครับเป็นส่วนของชุดเกราะตรงขานะครับก็สีดำเขาทำมาค่อนข้างสวยนะครับไม่มีรอยช้ำของพลาสติกด้วยนะครับ แต่รู้สึกว่าจะมีรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็ น่าจะต้องแก้ไขกันเองนะครับ อันนี้จะเป็นแผง บี หนึ่ง นะครับรู้สึกว่าจะเป็นในส่วนของ คมขวานนะครับเป็นสีเทานะครับเทาเข้มเลยนะครับให้มาสองแผงนะครับ แผงตัว C นะครับในส่วนของชุดเกราะสีเทานะครับอันนี้ไม่มีรอยช้ำเลยนะครับแล้วก็ร่องทำมาค่อนข้างลึกนะครับ อันนี้เป็นแผง ซี หนึ่ง นะครับก็ มีหลุดมาอันนึงเป็นปลายขวานครับแหลมๆเลยนะครับซึ่งไม่ได้แหลมมากนะครับ เป็นพลาสติกสีเทาเข้มเหมือนกันนะครับ แผงตัว D นะครับเป็นในส่วนของชุดเกราะที่เป็นสีเทานะครับให้มาสองแผงนะครับก็อันนี้ไม่ได้มีรอยช้ำของพลาสติกหรือการฉีดสีเลยนะครับอาจจะมีรอยติดฝุ่นนิดหน่อยจากโรงงานนะครับก็เอานิ้วถูๆออกได้นะครับ แผงตัว E นะครับมีรอยช้ำของการฉีดสีอยู่ตรงแผงอันนี้ชิ้นนี้นะครับในกล้องน่าจะมองไม่ค่อยเห็นครับเพราะมันเล็กนะครับ อันนี้เป็นแผงในส่วนของกระโปรงนะครับ อันนี้เป็นแผง F นะครับ ไอ หนึ่ง นะครับเป็นสีเหลืองสองแผงภายในกล่องนะครับก็จะเป็นในส่วนของ อาวุธนะครับอันนี้แล้วก็หัวไหล่นะครับแล้วก็ติดตามตัวเป็นหนามแหลมออกมานะครับ อันนี้จะเป็นแผง เอฟ หนึ่ง นะครับ เป็นในส่วนของปีกนะครับ ซึ่งให้มาสองอันนะครับ ก็สีดำอันนี้รู้สึกว่าจะมีรอยขูดอยู่ตรงปีกอันนี้นะครับ ในกล้องไม่น่าจะเห็นนะครับ แล้วก็มีรอยช้ำอยู่ตรงนี้นิดหน่อยนะครับ นอกนั้นก็ดูปกติดีนะครับอันนี้เป็นแผงตัว G นะครับ เป็นแผงมือนะครับ ซึ่งมีมาให้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ มีมาสี่คู่นะครับผม อันนี้จะเป็นแผง จี หนึ่ง นะครับ เป็นในส่วนของปีกนะครับ ซึ่งในตัวสีแดงเนี่ย ตรงปีกเนี่ยหักง่ายมากนะครับ ก็ไม่รู้ว่าตัวสีดำเนี่ยเขาจะแก้ไขมาหรือเปล่านะครับ แล้วก็อันนี้เขาให้มาสองแผงนะครับ ก็เป็นปีกสองข้างนะครับอันนี้เป็นแผง H นะครับ เป็นชุดเกราะสีดำนะครับ ก็มีรอยช้ำตรงหัวไหล่ตรงนี้นิดนึงนะครับ ชิ้นของหัวไหล่นะครับ ชิ้นอื่นก็ดูปกตินะครับ ไม่ ไม่ ไม่ได้มีรอยช้ำอะไรมากนะครับอันนี้เป็นแผง เอช หนึ่ง นะครับ เป็นแผงสีเขียวที่อยู่ตรงปีก ก็ยังเป็นสีเขียวเข้มๆเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็น่าต้องทำสีใหม่เหมือนกันนะครับ ถ้าใครอยากให้มันดูสว่างขึ้นมานะครับแผงตัว I นะครับ เป็นพลาสติกใสสีเขียวนะครับ ซึ่งสีเขียวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันทึบไปหน่อยนะครับ อาจจะต้องซื้อสีมาทำเองถ้าอยากให้มันดูสว่างมากกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าตัวเก่าตัวสีแดงเนี่ยสีเขียวจมเลยนะครับ พออยู่กับสีแดงคือแบบมันไม่ค่อยสว่างออกมาสักเท่าไหร่ผมเลยคิดว่าตัวเนี้ยอยากจะทำสีเขียวใหม่นะครับผมแผงตัว J นะครับ เป็นในส่วนของหนามนะครับ หนามสีเทาแหลมๆตามแขนนะครับ แล้วก็ในส่วนของมีดนะครับ ซึ่งให้มาสองแผงนะครับ ก็มีรอยช้ำของการฉีดสีอยู่ตรงโค้งตรงนี้นะครับ มีนิดหนึ่งนะทั้งสองอันเลยนะครับ ซึ่งสีเทาที่เขาทำมาเนี่ย สีเงินอันเนี้ย ผมว่าเขาทำมาค่อนข้างดีนะครับ มันแบบว่าเออไม่จำเป็นต้องต้องทำสีก็ได้นะครับแผงตัว K นะครับ เป็นในส่วนของโครงในกับอาวุธนะครับ ที่เป็นมีดนะครับ มีดทรงพระจันทร์นะครับ ซึ่งให้มาสองแผงนะครับ ก็อันนี้มีรอยช้ำตรงมีดตรงนี้นิดนึงนะครับ นอกนั้นก็ปกตินะครับ ไม่ได้มีรอยช้ำอะไรนะครับอันนี้เป็นแผง L นะครับ เป็นในส่วนของโครงในกับด้ามจับขวานอันนี้นะครับ ก็เป็นสีเทาเข้มนะครับ มีรอยช้ำของพลาสติกอยู่ตรงเอวตรงนี้นะครับ ชิ้นอื่นก็ปกตินะครับ ไม่ได้มีรอยช้ำอะไรมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงตัว M นะครับ เป็นแผงสีเทาเข้มนะครับ รู้สึกว่านี่จะเป็น ในส่วนของโครงในนะครับ ให้มาสองแผงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงของ Action Base นะครับ ซึ่งให้มาสองแผงกับอีกหนึ่งอันนะครับ ซึ่งหน้าตาของ Action Base ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งให้ขนาดมาค่อนข้างใหญ่ครับ มันพอดีกับตัว Getter Robo เลยนะครับ ไม่ได้เล็กหรือใหญ่เกินไปนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการเปิดกล่อง Black Getter Robo จากค่าย MJH นะครับ ดูจบแล้วนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปการรีวิวจะตามมา เร็วๆนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ